ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวหูฟังสำหรับออกกำลังกายยี่ห้อ Shokz ครับ Shokz หรือแต่ก่อนเขาเรียกว่า After Shock เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ดังมากสำหรับการทำหูฟังออกกำลังกาย เขาออกรุ่นใหม่ครับ ชื่อว่า OpenFit Air ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ปีแล้วเขาออกรุ่น OpenFit มา ปีนี้ออกรุ่น Air มา จากชื่อมันน่าจะเบาขึ้น นอกจากที่เบาขึ้นแล้วเบาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ราคามันเบาขึ้นครับ 4,600 บาท เทียบกับรุ่น OpenFit ปีที่แล้ว 6,700 บาท ต่างกันประมาณ 2,000 บาท ราคามันเบาขึ้นด้วยครับ นอกจากราคาเบาขึ้น น้ำหนักมันเบาขึ้นจริงไหม มันมีอะไรต่างขึ้นอีกหรือเปล่า แล้วเทียบกับหูฟังการออกกำลังกายอย่างอื่น มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวจัดเต็มให้ฟังครับ ไปดูหน้าตา Form Factor แล้วก็สเปคของมันนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นหูฟังสไตล์แบบ Open Ear หมายความว่าไง หมายความว่ามันจะไม่เหมือนพวกหูฟัง In Ear หรือ Earbud ที่มาวางอยู่หน้าหูฟังเราเลย แล้วก็บังเสียงทั้งหมดที่จะเข้าหูเราเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะรูปตัว C แล้วก็เกี่ยวกับใบหูเรา แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยจะมาวางบนหน้ารูหูเรา แต่ไม่ได้บังรูหูเราทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันเป็นข้อดีเขาจงใจให้เป็นแบบนี้ ได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อมเวลาเราวิ่งอะไรเงี้ยก็จะไม่อันตราย แล้วก็จะไม่มีเสียงสะท้อนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ถ้าใครเคยใช้ in-ear ก็รู้เวลาวิ่งจะมีเสียงสีเท้า เสียงสะท้อนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ครับ หรือจะใช้เวลาแบบทำงานแล้วเรายังต้องการได้ยินเสียงคนรอบข้างหัวหน้าเรียกเพื่อนเรียกอะไรเงี้ย ก็ยังคุยตอบโต้ได้รู้เรื่องเหมือนไม่ได้ใส่อะไร เป็นแบบนี้ครับ คือข้อดีของOpen Ear นะครับ แล้วก็ตัวก้านเนี่ยจะเป็นลวดวัสดุไทเทเนียมที่มีลักษณะเป็นเหมือนสปริงนะครับ ก็เวลาเราใส่เราก็จะง้างมันปรับรูปมันได้ระดับหนึ่ง แต่พอใส่ไปปุ๊บมันก็จะคืนรูปไปเหมือนรูปเดิม มันก็จะฟิตกับหูพอดีกับหูนะครับ แล้วก็ทั้งสองตัวเป็นแบบนี้ แล้วก็หูลักษณะแบบนี้มันจะค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับหูฟังแบบธรรมดา กล่องมันก็จะเลยจะใหญ่ตาม แต่ถ้าเทียบกับหูฟังแบบ Open Ear ตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวเนี่ย ตัวนี้เนี่ยผมว่าถือว่าค่อนข้างเล็กแล้วครับ ทั้งตัวหูแล้วก็ตัวกล่องครับผม ถ้าถามว่าถ้าผมชอบตัว OpenFit ธรรมดาหรือว่า OpenFit Air มากกว่ากัน จริงๆผมชอบตัว OpenFit ธรรมดามากกว่า เพราะว่าอะไรหนึ่งคือมันเบากว่าครับ ถึงแม้ตัว Air เนี่ยมันจะชื่อว่า Air OpenFit Air นะ แต่ชั่งน้ำหนักออกมาได้เนี่ยคือ 8.8 8.9 กรัม หนักกว่าตัว OpenFit ธรรมดา ซึ่งก็คือ 8.3 8.4 กรัมนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรียกว่า Air แต่ว่าหนักกว่านะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี counter balance weight นะครับ ก็คือตัว OpenFit ธรรมดาตรงปลายเนี่ยมันจะมีเป็นตุ้มๆ ซึ่งก็จะมีน้ำหนักระดับหนึ่ง แต่น้ำหนักเนี้ยมันทำให้เหมือนไป balance กับส่วนหน้าที่มันหนัก เวลาใส่เนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่หนักมากนะครับ แล้วส่วนนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่เหมือนเพิ่มแบตเตอรี่ด้วย ส่วนตัว OpenFit Air เนี่ยมันไม่มีส่วนนี้นะครับ มันเป็นเหมือนพลาสติกทั้งหมด เวลาใส่เนี่ยมันก็จะต้องหนีบหูนิดนึง เวลาใส่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าใส่ตัว OpenFit ธรรมดา สบายกว่า แล้วก็ตัว ผมว่าลวดไทเทเนียมของตัว OpenFit ธรรมดาเนี่ยก็เหมือนจะ flexible กว่านิดนึง แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยซิลิโคนข้างนอกเนี่ยของตัว OpenFit ธรรมดา ผมว่ามันนุ่มกว่า มันรู้สึกพรีเมียมกว่า เวลาใส่เนี่ยมันก็ใส่สบายกว่า ไปลองทดสอบใส่จริงๆเนี่ย มันใส่ได้นานกว่าจริงๆ จริงๆทั้ง 2 ตัวเนี่ยใส่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยไม่มีปัญหาไม่รู้สึกเจ็บหู แต่พอขึ้นหลัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มรู้สึกเจ็บหูทั้งคู่แล้วครับ แต่ตัวที่เจ็บหูมากกว่าเนี่ยคือตัว OpenFit Air ครับผม เพราะผมรู้สึกว่ามันหนีบกว่า วัสดุมันไม่นุ่มเท่าด้วย ตัว driver จะเป็น Customize Driver ทั้งคู่คือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาด 18คูณ11 mm นะครับ เป็น Dynamic Driver ทั้งคู่นะครับ แต่ตัว OpenFit ธรรมดาเนี่ยจะ Enhance Bass จะเพิ่มเบสมากกว่า การเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นบลูทูธ 5.2 ทั้งคู่นะ ก็เชื่อมต่อค่อนข้างเสถียรแล้วก็ค่อนข้างไวครับ ตัวนี้สามารถที่จะฟังข้างเดียวก็ได้ 2 ข้างก็ได้ สามารถ standby ได้ 2 เครื่องพร้อมๆกันนะครับ ทั้งคู่เลยเหมือนกัน แต่ต้องไปเปิดในแอปก่อนให้มันเป็น multi device นะครับ ถึงจะ standby 2 เครื่องได้ ANC ไม่มี Gear Mode ไม่มีครับ แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยจะมีไมค์ทั้งหมด 4 ตัว ก็คือไมค์2ตัวต่อข้างเนาะ ตัว Air เนี่ยเขาบอกมาชัดเจน ตัวธรรมดาเนี่ยเขาไม่ได้บอก แต่ผมดูตัวจริงๆเนี่ยก็จะเห็นช่องไมค์เนี่ยสองข้างต่อหูเหมือนกัน ก็ สองหูก็จะสี่ข้างเหมือนกันครับผม การกันน้ำเนี่ยตัวนี้เป็น IP54 นะครับ คือกันน้ำแบบโดนน้ำเต็มๆไม่ได้ ลงไปอยู่ในน้ำเต็มๆไม่ได้ ล้างน้ำไม่ได้นะครับ ระวังไว้ด้วยนิดนึงกันน้ำกระเด็นกระดอนได้ เวลาเปียกเหงื่อก็เช็ดมันธรรมดาเฉยๆนะครับ มันไม่เหมือนหูฟังแบบ Bone Conduction ซึ่งเป็นหูฟังก่อนอันนี้ของตัว Shokz นะครับ ตัวนี้มันเป็น direct pitch ก็คือมันยังมีช่องลำโพงอยู่ แล้วก็ส่งเสียงออกมาจากลำโพงตรงๆ ไม่ได้ปิดสนิทเหมือนตัว Bone Conduction นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมีช่องลำโพงเนี่ย มันก็จะมีรูให้น้ำเข้า ก็ตัวนี้ก็อย่าไปโดนน้ำแบบเต็มๆนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียของมันนิดนึง การ control เนี่ยเป็น control แบบปุ่มสัมผัสนะครับ สามารถ control ได้ 2 แบบก็คือแตะแบบ double click 2ครั้ง กับแตะค้างไว้นะครับ แตะ 1 ครั้งไม่ได้นะครับ แตะ 3 ครั้งไม่ได้นะครับ ก็แล้วก็ default ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็ customize มันในแอปเป็นแบบนี้นะครับ ก็ด้านซ้ายเนี่ยแตะ 2 ครั้งเป็น play pause แตะค้างไว้เป็นการลด volume เสียงนะครับด้านขวาแตะ 2 ครั้งเป็นการเปลี่ยนเพลงข้างหน้า แล้วก็แตะค้างไว้เป็นการเพิ่ม volume เสียงนะครับ เวลาแตะเนี่ยเพื่อที่ control เนี่ยก็ไม่เร็วไม่ช้านะครับ อยู่กลางๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือตัว OpenFit เนี่ยถ้าไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเฟิร์มแวร์เก่าเนี่ยมันจะได้แค่ Play Pause อย่างเดียวนะครับ ต้องอัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่แล้วคุณก็จะได้ control ลักษณะที่ผมบอกได้เหมือนกันต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ในแอปเนี่ยนอกจาก customize อะไรพวกนี้ได้ก็จะมี Equalizer สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งของตัว Air กับไม่ Air เนี่ยคือตัวไม่ Air เนี่ยรุ่นแพงเนี่ยสามารถปรับ EQ ได้นะครับ ซึ่งก็จะมี EQ หลาย ๆ แบบ แต่ผมลองเล่นหมดแล้ว ผมว่าตัว Standard EQ เนี่ยก็เสียงดีสุดนะครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยก็ตอนแรกผมลองฟังตัว OpenFit ธรรมดาก่อน ผมว่าเฮ้ยเสียงดีเลย แล้วผมก็ไม่คิดว่าไอ้หูแบบOpen Ear อย่างเงี้ยแบบตัวนี้เขาเรียก Direct Pitch เนาะทำเบสได้ค่อนข้างดี ตัวนี้เบสดีเสียงครบครับ เสียงกลางออก เสียงแหลมออก แล้วก็เสียงเบสออกมาค่อนข้างเยอะ มิติดีครับผม
Hold on, girl, now wait just a minute. I've Got something to say, you should hear it. Oh.
I won't stop till I wear the crown.
I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve it now.
หลังจากนั้นผมก็มาฟังตัว OpenFit Air บ้าง ผมก็เฮ้ย เสียงดีกว่าอีก แต่มันต่างกัน คือเสียงที่ผมบอกว่าดีเนี่ย คือเสียงกลาง ชัดกว่า เสียงแหลมชัดกว่า แต่เบสน้อยกว่านะครับ
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh.
I won't stop till I wear the crown.
I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve it now.
แต่พอผมเอาไปเหมือนออกไปข้างนอกเนี่ย ตอนแรกผมฟังอยู่ในห้องเงียบๆเนาะ แต่ผมออกไปข้างนอกไปวิ่งไปทดลองอะไรจริงๆเนี่ย ตัว Air เนี่ยเบสที่มันไม่เยอะมาก มันหายไปเลยครับ เวลาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันมีเสียงข้างนอกเยอะๆเนี่ย มันหายไปเลย คือถ้าอยู่แบบข้างนอกอะไรเงี้ย ผมว่าเสียงตัวOpenFit ธรรมดาเนี่ย เสียงดีกว่าครับ เสียงเบสไม่ได้หายไป เสียงค่อนข้างครบ ตัว Air ก็จะกลายเป็นเหมือนเสียงแหลมไปถ้าไปอยู่ข้างนอก แต่ถ้าอยู่ในห้องเนี่ย เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยของตัว Air เนี่ยค่อนข้างชัดกว่าครับ เหมาะสำหรับฟังเพลงแบบรายละเอียดเยอะๆ หรือฟังแบบพอดแคสต์เนี่ยก็ได้ครับ มาดูกราฟเสียงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว OpenFit ธรรมดาเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย ตัวนี้ก็จะเบสค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เบส แล้วตรงกลางก็แฟลตนะครับ และเสียงแหลมก็จะมี boost บ้างประมาณ 3K ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงร้องนะครับ 2-3K แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสียงพวกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งประมาณ 8K นะครับ แล้วก็เทียบกันระหว่างตัว OpenFit ธรรมดา แล้วก็ตัว OpenFit Air ก็จะเห็นได้ชัดว่าเสียงจริงๆเนี่ยลักษณะค่อนข้างคล้ายกัน ต่างกันที่ตรงเสียงเบสนะครับว่าตัว OpenFit ธรรมดาเนี่ยเสียงเบสเยอะกว่าชัดเจนนะครับ ตรงนี้โดยเฉพาะประมาณสัก100เฮิร์ตซ์ตั้งแต่ 60 เฮิร์ตซ์จนถึงประมาณ100เฮิร์ตซ์100 200เฮิร์ตซ์ตรงนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างเยอะกว่าชัดเจน แล้วก็ตัว Air เนี่ยเสียงประมาณตรง 1K ตรงนี้ก็จะมีการ boost เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเสียงร้องเสียงอะไรพวกนี้ก็จะชัดกว่า แล้วก็ตรงนี้เสียงนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็ชัดเจนว่าตัว Air เนี่ยเสียงเบสน้อยกว่า ถ้าไปใช้ข้างนอกเนี่ยเบสเนี่ยแทบจะหายไปเลยครับ แต่ว่าเสียงร้องเสียงกลางเสียงแหลมดีมากครับ อย่างหนึ่งที่อยากเตือนนะครับ หูฟังแบบนี้เนี่ยมันถูกดีไซน์มาให้คุณได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปใช้ข้างนอกไปวิ่งไปทำอะไรเงี้ย แล้วเสียงสิ่งแวดล้อมเกิดดังเนี่ย ผมแนะนำอย่าเร่งเสียงจนดังกลบเสียงสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยหูคุณจะเสื่อมไวมากครับ ถ้าคุณไปฟังไปนานๆเนี่ย คุณจะเป็น hearing loss ผมเป็นแบบนั้นเพราะว่าสาเหตุนี้ครับโดยไม่รู้ตัว หลักการก็คือพอคุณได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อมดัง คุณไปเร่งเสียงไอ้หูฟังของคุณให้มันดังกลบจริงๆ คุณก็ยังได้ยินเสียงทั้งคู่อยู่นะ แต่แบบดังมากเลย ไม่ใช่คุณไม่ได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อมนะ ฟังไปนานๆ hearing loss แน่นอนครับ หูฟังแบบนี้ดีไซน์มาให้คุณได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อม เพื่อที่ว่าคุณจะได้ระวังตัว เพื่อที่ว่าคุณได้ยินเสียงเพื่อนรอบข้างคุยกันรู้เรื่อง อย่าเปิดเสียงดังกลบ ย้ำครับ ครับแล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัท Koan ครับผม iPad เพิ่งออกใหม่เนาะตัว Pro แล้วก็ตัว Air ใครซื้อแล้วสนใจอยากได้ Accessory แนะนำไปดูที่ Koan ครับ มี Accessory เยอะแยะมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่นเคสก็ยังมีเคสแนวตั้ง เคสแนวนอน มีเคสที่มีคีย์บอร์ดก็มีครับ ฟิล์มกันรอยก็จะมีหลายแบบนะครับ แล้วก็จะมีขาตั้ง iPad ด้วยไว้ใช้ทำงานไว้ใช้ดูหนังได้ แล้วก็ปากกาทางเลือกครับผม Koan ครับผมไปดูที่เว็บเขาได้ มาดูเรื่องไมโครโฟนบ้างครับว่าคุณภาพดีแค่ไหน มันมีไมโครโฟน 2 ตัวต่อข้าง แล้วก็ 2 ข้างก็ 4 ตัวนะทั้งคู่เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ เหมือนจะเหมือนกันใช่ไหมแต่จริงๆคุณภาพต่างกันเยอะครับ ตัว OpenFit ธรรมดาเนี่ยไมค์คุณภาพดีกว่าเยอะครับ ฟังได้ยินชัดๆเลยในตอน indoor คุณภาพเสียงเนี่ยจะมีเสียงแบบค่อนข้างครบ มีเนื้อเสียง มีเสียงเบส มีเสียงแหลมอะไรค่อนข้างครบ ถ้าเป็นตัว Air เนี่ยฟังแบบใน indoor เนี่ยเสียงค่อนข้างแห้งเลยครับ แล้วก็จะเป็นแบบดิจิตอล
ครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนจากหูฟัง Shokz ครับตัว OpenFit ครับก็ไมโครโฟนเป็นไงบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ indoor ครับก็จะไม่มีเสียงรบกวนมากมายครับเนื้อเสียงผมชัดเจนไหมครับเสียงผมแห้งไหมครับตัด noise เป็นไงบ้างครับผมเอก Akponential ครับ
ครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนจากหูฟังครับตัว Shokz ครับ OpenFit รุ่น Air นะครับเสียงผมเป็นไงบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ indoor ครับก็จะไม่มีเสียงรบกวนครับเนื้อเสียงผมควรจะดีนะครับนับ 1 2 3 4 มันไม่มีการตัด noise มากครับเสียงผมเป็นไงบ้างครับนับ 1 2 3 4 แห้งไหมครับเอก Akponential ครับ
พอไปฟัง outdoor เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ทั้ง 2 ตัว มันมีการตัด noise outdoor เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เสียง noise ทั้งหลายรถไฟเสียงเครื่องบินอะไรเงี้ยตัดออกค่อนข้างเยอะ แต่เนื่องจากไมค์ทั้งคู่เนี่ยมันก็ต่างกันแล้ว ตัวOpenFit ธรรมดาเนี่ยเสียงไมค์ดีกว่าตัวOpenFit Air เยอะมากครับ ตัว Air เนี่ยเสียงไมค์ค่อนข้างแย่ครับ
ครับผมเอก Akponential ครับผมอยู่ outdoor ครับกำลังทดสอบเสียงครับว่าoutdoor นะครับว่าเสียงรถไฟเนี่ยเข้าไปมากน้อยแค่ไหน มีการตัดเสียงรถไฟได้มากน้อยแค่ไหนครับนับ1 2 3 4ครับผมเอก Akponential ครับเสียงรถไฟครับผมครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนของหูฟังตัว Shokz ครับ OpenFit ครับตอนนี้ผมอยู่ outdoor ครับทดสอบว่าเสียงเครื่องบินครับตอนนี้อยู่ใกล้ผมเลย เข้าไหมตัด noise เสียงเครื่องบินได้มากน้อยแค่ไหนครับเสียงผมชัดเจนไหมครับโดนตัดเข้าไปในเนื้อเสียงไหมครับผมเอก Akponential ครับครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Shokz ครับตัว OpenFit ครับตอนนี้ผมอยู่ outdoor ครับก็จะมีเสียงถนนครับมีเสียงลมครับ มีเสียง traffic ครับก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็ ตัด noise เป็นไงบ้างครับ เสียงผมเต็มอิ่มไหมครับ มีเนื้อเสียงมากน้อยแค่ไหนครับ ตัดเข้าไปในเนื้อเสียงผมครับผมเอก Akponential ครับแป๊บ1 2 3 4ครับ ครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนของหูฟังตัว Shokz ครับ OpenFit ครับ ตอนนี้ผมอยู่ outdoor ครับ ก็จะมีเสียง ตอนนี้มีเสียงรถไฟฟ้าครับ วิ่งครับ เสียงรถไฟฟ้าถูกตัดมากน้อยแค่ไหนครับ เสียงผมชัดเจนไหมครับโดนตัดเนื้อเสียงไปมากน้อยแค่ไหนครับ ผมทดสอบหูฟังตัว Shokz ครับตัว OpenFit Air ครับ1 2 3 4ครับผมเอก Akponential ครับ ครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนของหูฟังตัว Shokz ครับ OpenFit Air ครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ outdoor ครับ ทดสอบว่าตัดเสียงเครื่องบินครับ ได้มากน้อยแค่ไหนครับ เสียงเครื่องบินข้างๆผมค่อนข้างชัดเจนอยู่ครับ เสียงผมโดนตัดเข้าไปในเนื้อเสียงมากน้อยแค่ไหนครับ เสียงผมชัดเจนไหมครับ ผมเอก Akponential ครับ ตัดเสียงเครื่องบินครับ outdoor ครับ ครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Shokz ครับตัว OpenFit ตัว Air ครับผมตัวนี้ก็ดู outdoor ครับ ก็จะมีเสียงลม มีเสียงถนนครับ มีเสียงรถ แล้วก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ครับผม ก็ตอนนี้ตัด noise เป็นไงบ้างครับ เสียงถนน เสียงรถถูกตัดมากน้อยแค่ไหนครับ เสียงผมชัดเจนไหมครับ มีการตัดเข้าไปในเนื้อเสียงไหมครับก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้วิ่งผ่านผมค่อนข้างดังครับหลายคันอยู่ครับ ครับ1 2 3 4ครับผมเอก Akponential ครับ
มาดูค่า latency กันบ้างครับ latency ก็คือค่าความหน่วงของเสียงเมื่อเทียบกับภาพนะครับ ถ้าหูฟังตัวไหนมีความหน่วงมากๆ เราก็รู้สึกว่าให้เสียงมัน delay กับภาพนะครับ มันจะไม่ดีกับการเล่นเกมหรือว่าการดูอะไรไวๆนะครับ หูฟังเนี่ยปกติอ่ะหูฟังจะมี game mode เวลาเราเปิด game mode ปุ๊บ มันก็จะทำให้ค่า latency อ่ะน้อยแล้วก็เล่นเกมได้มันเขาถึงเรียก game mode ครับหูฟังตัวนี้ไม่มี game mode latency เป็นไงล่ะ มาดูกันครับ ก็ผมให้ค่า threshold ไว้เสมอคือ 300 millisecond ตัวไหนถ้าน้อยกว่าเราจะไม่ค่อยรู้สึก delay ครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มากกว่า 300 millisecond ก็จะ delay ตัวนี้เป็นค่า reference นะครับ ก็คือตัวที่ผมวัดแล้วมันค่อนข้างไวคือ AirPods Pro 2 ใช้กับ iPhone นะครับ ตัวนี้ผมวัดมาทั้งคู่ครับ ก็คือตัว OpenFit ธรรมดา แล้วก็ตัว OpenFit Air ใช้ทั้งกับตัว iPhone อันนี้คือ iPhone แล้วก็ Android นะครับ ก็ดูคร่าวๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวปีนี้ตัว OpenFit Air เนี่ยค่า latency เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าตัวOpenFit ธรรมดาปีที่แล้วครับ ผมว่าก็น่าจะใช้พวก IC ชุดใหม่อะไรพวกนี้มันก็เลยดีขึ้นนะครับ ก็ตัวที่เร็วที่สุดก็คือใช้กับตัว iPhone นะครับ ก็คือตัว OpenFit Air ที่ใช้กับ iPhone คือ 325 millisecond ก็ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าใช้กับ Android ก็จะแย่หน่อย แล้วก็ปกติเวลาเปลี่ยน codec จาก AAC ธรรมดามาใช้เป็นSBC ก็จะไวขึ้นนิดนึงนะครับ ตัว OpenFit ธรรมดาก็ลักษณะเหมือนกัน แต่ว่า ค่อนข้างจะช้ากว่าตัว OpenFit Air โดยรวมนะครับ การใช้งานจริง ถ้าคุณหู OpenFit ธรรมดาเนี่ยไปดู YouTube จะรู้สึกได้ว่ามัน delay นะครับ ไม่ว่าจะดูผ่าน iPhone หรือว่าดูผ่าน Android ก็ตาม ถ้าดู Netflix ทั้ง 2 หูเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ดูผ่าน Android ดูผ่าน iPhone ก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ delay นะครับ ผมบอกไว้เสมอถึงแม้ว่า latency มันจะเยอะ แต่ดู Netflix ดู YouTube บางตัวไม่ delay เพราะว่าเขาสามารถที่จะทำภาพให้มัน delay เมื่อเทียบกับเสียงได้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะไม่ delay ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอป Netflix เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาถึงแม้หู latency มันจะเยอะก็ตาม ส่วนการเล่นเกมผมไปทดสอบกับ PUBG ทั้งคู่ delay ครับ แต่ตัว OpenFit ธรรมดา delay กว่าเยอะมากครับ ตัว OpenFit Air เนี่ย delay น้อยกว่า จริงๆไม่แทบไม่ค่อยรู้สึกถ้าไม่จับผิดนะครับ
มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างครับ แบตเตอรี่เนี่ยตามสเปคนะครับ ตัว OpenFit ธรรมดาอยู่ได้ 7 ชั่วโมง ตัว OpenFit Air อยู่ได้ 6 ชั่วโมง ผมไปวัดมาตัวธรรมดากลับได้ 6 ชั่วโมง 39 นาทีครับ ก็ไม่ถึง 7 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัว Air เนี่ยเขาบอก6อยู่ได้ 6 ชั่วโมงใช่ไหม ผมวัดมาได้อยู่ 7 ชั่วโมง 15 นาที จริงๆก็ค่อนข้างเยอะตัว Air ก็ไม่ได้น้อยกว่านะ ก็ดูใกล้เคียงกันประมาณ 7 ชั่วโมงครับ แล้วเขามี Quick Charge ด้วย คือถ้าหูแบบแบตหมดเลย ถ้าตัวธรรมดาชาร์จไป 5 นาทีเนี่ย จะฟังได้ 1 ชั่วโมง ตามสเปค ผมวัดได้ชั่วโมง 13 นาที ตัว Air เนี่ย Quick Charge เขาบอก Quick Charge 10 นาที อยู่ได้ 2 ชั่วโมง ก็ผมวัดได้ 2 ชั่วโมง22 นาทีก็เกินสเปคนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตัว Air เขาไม่เป็น Quick Charge 5 นาทีอยู่ได้ 1 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ก็ผมวัดตามสเปคตรงนี้ ก็จริงๆก็ค่อนข้างดีนะ คือแบบเราเกิดใช้หมดก็ Quick Charge แค่ 5 นาที หรือ 10 นาทีก็ฟังได้เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วก็เหลือเฟือ แล้วก็โดยรวมแบตเตอรี่ 100%อยู่ได้ประมาณ 7 ชั่วโมง ก็ผมว่าเป็นกลางๆครับ ก็หูฟังส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็อยู่ได้ 6-7 ชั่วโมงครับ ถ้าได้น้อยก็อยู่ได้ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็หูฟังที่แบตอึดจริงๆ ก็จะอยู่ได้เป็น 10 ชั่วโมง ตัวนี้เป็นอะไรที่กลางๆครับ ครับก็สรุปเลยครับ หูฟัง Shokz ทั้ง 2 ตัวนี้ที่เป็นแบบ Open Ear ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ย ตัว OpenFit ธรรมดาปีที่แล้วกับ OpenFit Air ปีนี้เนี่ย ผมว่าเป็นหูฟังแบบ Open Ear ที่ใส่สบายที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวมาก็อย่างตัวของ TOZO อย่างของตัว One Audio นะครับ ผมว่า 2 ตัวนี้ใส่สบายกว่าครับ แล้วถ้าเทียบลงไปลึกอีกระหว่าง 2 ตัวนี้ล่ะ ตัวไหนใส่สบายกว่ากัน ผมว่าตัว OpenFit ธรรมดาครับ เพราะว่ามันมี counterweight เป็นลูกตุ้มเนาะ แล้วก็เป็นตัวซิลิโคนกับตัวไทเทเนียม ผมว่า มันพรีเมียมกว่า ใส่สบายหูกว่า ใส่ได้นานกว่า นิดนึงเจ็บหูน้อยกว่า นิดนึงครับเทียบกับตัว Air ครับผม ส่วนเรื่องเสียงผมก็ยังชอบตัว OpenFit ธรรมดามากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบสนะครับ ยิ่งถ้าคุณไปวิ่งข้างนอก ถ้าคุณไปออกกำลังกายข้างนอก แล้วมีเสียงรอบข้างค่อนข้างเยอะเนี่ย ถ้าเป็นตัว Air ธรรมดาเนี่ย เสียงเบสจะโดนกลบไปเลยครับ ไม่ค่อยได้ยินเบสครับ แต่เสียงตัว OpenFit ธรรมดาเนี่ย เบสก็ยังอยู่ค่อนข้างคมนะครับ แต่ตัว OpenFit Air เนี่ย เสียงกลางเสียงแหลมค่อนข้างชัดเจนดีกว่า ถ้าคุณฟัง โทรศัพท์บ่อยๆ ต้องการฟังเสียงคุย หรือว่าดูฟังพอดแคสต์บ่อยๆ ตัวนั้นก็จะดีกว่าครับ ส่วนเรื่องไมโครโฟนต่างกันค่อนข้างชัดเจน ถ้าคุณจะใช้โทรศัพท์ คุณจะใช้คุยอะไรเยอะๆเนี่ยต้องไปตัว OpenFit ธรรมดาครับ เสียงไมค์คุณภาพดีกว่า เนื้อเสียงดีกว่ามากมายครับ ดูเหมือนจะเหมือนกันนะทั้งสองตัว แต่ว่า OpenFit ธรรมดาผมว่าดีกว่าเยอะครับ ถ้าเป็นผม ผมจะยอมเพิ่มอีก 2,000 แล้วก็ใช้ตัว OpenFit ธรรมดาครับ ครับก็วันนี้ไปก่อนครับ ก็ใครชอบการรีวิวแบบนี้ชัดเจนเป็นวิทยาศาสตร์แบบนี้ ก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งครับ ผมเอก Akponential ครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.